สองอาหลานถูกคลื่นม้วนซัดจมทะเล โชคดีพลเมืองดีช่วยได้ทัน เมื่อเวลา 17:36 น.ของวันนี้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุคนจมน้ำหมดสติ เหตุเกิดบริเวณชายหาดพัทยาซอย 10 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยทีมแพทย์จากโรงพยาบาลเมืองพัทยารีบไปตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุพบประชาชนยืนมุงดูเหตุการณ์กันเป็นจำนวนมาก บนชายหาดพบเจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดและพลเมืองดีช่วยนำตัวผู้บาดเจ็บขึ้นมาจากน้ำรายแรกเป็นเด็กหญิงอายุ 9 ขวบ นอนหมดสติ ส่วนอีกรายเป็นอาทราบชื่อคือนางสาวเพ็ญนภาการเจริญ อายุ 23 ปี อยู่ในอาการสลึมสลือ เจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมทีมแพทย์พยาบาลได้ทำการปฐมพยาบาลในเบื้องต้น ก่อนเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บทั้งสองรายส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน สอบถามมารดาของเด็กทราบว่าทั้งหมดเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร เพื่อมาเที่ยวงานเทศกาลดนตรีพัทยาเฟสติวัล 2021 ระหว่างรอการแสดงจึงพาครอบครัวมานั่งเล่นบริเวณชายหาด ส่วนผู้บาดเจ็บกับหลานสาวได้ลงไปเล่นน้ำแล้วถูกเกลียวคลื่นซัดทำให้ลูกสาวจมไปตามแรงคลื่น ผู้เป็นอาพยายามช่วยหลานสาวทำให้จมไปทั้งคู่ แต่โชคยังดีที่มีพลเมืองดีเห็น จึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือดังกล่าว News24 นิราทิพย์ศรีรายงาน